หลุมดำ2ปีครับ
หลุมดำ2 ปี
หลุมดำแล้วครับผมว่ามันเสียเวลามากเลยครับ
เข้าใจก็คือแบบว่าผมเห็นในข่าวหรือว่าสื่อโซเชียลการเป็นทหารแล้วไม่ได้อะไรเลยครับหลุมดำ2
ที่ผม เที่ยวนะครับ
ปีนะครับที่ผมเห็นในข่าวหรือว่าสื่อโซเชียลนะครับอาจจะเป็นแบบว่าการเป็นทหาร2 ปีครับคือแบบไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยครับ
จะได้ยินคำว่าหลุมดำ2ปีครับ คือก่อนเข้ามาก็คิดว่า เสียเวลาชีวิตคือ2ปีเลยครับมันเป็นเวลาที่เราสามารถเอาไปทำอะไรได้เยอะมาก
พอมาเป็นทหารผมรู้สึกว่าภาระมันเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็มีหน้าที่เพิ่มขึ้นครับ
ก่อนเข้ามากังวลใจมากเลยครับว่าเราจะทำไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่พออยู่ด้านนอกเราเป็นพลเรือนชีวิตเราก็คนละแบบแต่พอเข้ามาแล้ว ได้มาสัมผัส รสชาติของชีวิตของการเป็นทหารที่เขาพูดกันนะครับก็รู้สึกว่า เราก็ทำได้นี่
หลังจากที่ฝึก2 เดือนแล้วฝึกพวกระเบียบวินัยของทหารก่อนครับ เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองครับ จากที่เราเดินหลังค่อมเดินไม่ตรงอะไรเงี้ยครับเรามีสรีระที่ดีขึ้นครับแล้วก็พวกระเบียบวินัยเนี่ยเรามี ความระเบียบวินัย มากกว่าแบบอย่างเห็นได้ชัดจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
พอเข้ามาเราก็ได้มีโอกาสมาเรียนสอนทำอาหารครับ ผมว่ามันก็รู้สึก ดีนะครับสร้างอาชีพมีงานสร้างอาชีพได้ด้วยครับ
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับ ก็วันนี้ทางพัน.ร.มทบ.11 ของเราครับได้ นำกำลังพลที่จะสอบนักเรียนใน10ครับมาติวว่ายน้ำครับ สำหรับผมก็สอบนักเรียนใน10ด้วยครับ ทางค่ายก็พามาเทสมาสอนการว่ายน้ำครับ
วันนี้เรามาติวข้อสอบเป็นข้อสอบ NNET ครับก็จะมีผู้หมวดที่เป็นนายร้อยมาสอนวันนี้เป็นคณิตศาสตร์ครับเรื่องของตัวแปรต่างๆครับซึ่งเป็นข้อสอบที่ ของทาง NNET แล้วเราก็สามารถติวเพื่อเอาไปใช้ในการสอบนักเรียนนาย10ได้ครับ
ผมเป็น ทหารที่มาจากต่างจังหวัดครับก็ภารกิจที่ผมภูมิใจก็คือภารกิจพวกรับเสด็จอะไรเงี้ยครับ ก็คือทางค่ายเขาจะเป็นพวก กองเกียรติรับเสด็จหรือแขกจากต่างประเทศครับที่
เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะก็มีรายงานว่าทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายก
ได้มาเยี่ยมเยียนเมืองไทยครับก็ ผมรู้สึกว่า เราชอบตัวเองที่ มีความเรียบร้อยมีความเป๊ะอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าผมชอบในตรงนี้แล้ว ก็เลยตัดสินใจที่จะสมัครต่ออะไรเงี้ยครับ
ก็คิดว่าหลุมดำ2ปีมันไม่ได้แย่ครับแล้วก็ถ้าได้ลองมาก็อาจจะได้อะไรกลับไปอาจจะได้ชีวิตใหม่ของการใส่เครื่องแบบแล้วก็รับราชการทหารเลยด้วยซ้ำครับ
ถ้ามองกลับไปตอนนี้คำว่าหลุมดำ2 ปีของผม ผมคิดว่าแตกต่างกันครับ สำหรับผม ไม่มีคำว่าเสียดายครับหรือว่าเสียใจครับ ที่ผ่านมาทั้งหมด สำหรับผมเป็นบทเรียนแล้วก็ประสบการณ์ครับ
ก็น้องๆที่มีความคิดอยากสมัคร ราชการทหารนะครับโดยเฉพาะของทหารบกนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะลงหน่วยไหนก็ขอแนะนำหน่วยพัน.ร.มทบ.11 ครับเป็นหน่วยที่ให้ความใส่ใจของ พลทหารเป็นอย่างมากมีเราจัดการติวหนังสือสอบเราจัดการติวทั้งด้านร่างกายพาไปว่ายน้ำพาไปฝึกวิชาชีพแล้วก็ผู้บังคับบัญชาต่างๆก็เห็นถึง ความสำคัญของพลทหารครับ